สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า ทักทายกันค่ะวันอังคารที่ 11 นะคะ สิงหาคมนะคะ ใกล้จะวันแม่แล้ว วันนี้แม่ค้าก็เข้าสวนนะคะ มาเก็บ เมล็ดกันเกานะคะ นี่ค่ะ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้า นี่ค่ะ นี่คือผลสุกของ ต้นกันเกานะคะ หรือมันปลานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เมล็ดข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ด จะเป็นสีดำๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็นำเมล็ดด้านนี้ไปเพาะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หนิงขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 150 บาทนะคะ ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทค่ะ นี่นะคะ หนิงขายเป็นผลสดนะคะ ก็คือชั่งกิโลขายแบบนี้เลยค่ะ กิโลกรัมละ 150 บาทนะคะ นี่นะคะ วันนี้ไม่ได้จัดส่งของนะคะ วันนี้แม่ค้าเข้าสวนมาเก็บกันเกาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สุกแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มทยอยร่วงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องมารีบเก็บเกี่ยวก่อนนะคะ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กิโลละ 150 บาทค่ะ
เข้าสู่ปลาย
นี่นะคะ เริ่มเข้าสู่ปลายฤดูแล้วนะคะสำหรับ ผลกันเกานะคะ อัตรางอกเป็นยังไง ผลสุกสดขนาดนี้นะคะ อัตรางอกดีแน่นอนค่ะ นะคะ นี่ ลูกค้าสั่งหนิงไปเนี่ย ล่าสุดเนี่ย ชุดแรกเลยนะคะ อัตรางอกเขานำไปเพาะประมาณ ไม่ถึง 20 วันนะคะ งอกขึ้นมาเป็นแบบถั่วเขียวถั่วงอกเลยค่ะ อัตรางอกดีนะคะ แล้วก็งอกเร็วนะคะ อันนี้คือสดๆใหม่ๆกันเลยนะคะ ซึ่งลูกค้ารับไปเนี่ย ลูกค้านำเมล็ดไปยีนะคะ ยีกับน้ำนะคะ ในกระมังนะคะ แล้วก็กรองเอาเม็ดเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ
โอ้ยแล้วดู
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
เม็ดนะคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้
มีชะลอด้วย
เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็นำไปยีนะคะ แล้วก็ลงในถาดเพาะนะคะ หรือแปลงเพาะนะคะ อัตรางอกดีค่ะ เพราะว่าเป็นผลสุกสดใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้ที่เฟซนะคะ หรือทางเพจต้นกล้วยป่านะคะ หรือจะโทรสายตรง 092 3926 598 ค่ะ หนิงนะคะ เบอร์โทรขึ้นไลน์นะคะ เมมก็จะขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สินค้าเนี่ยหนิงจะจัดส่งประมาณวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้ไปรษณีย์จะหยุดทำการไหมนะคะ เพราะว่าหนิงจะจัดส่งทางไปรษณีย์ กรณีลูกค้าไม่สะดวกก็หนิงก็จะเปลี่ยนส่งเป็นเคอรี่ให้นะคะ แต่ก็คือจะจัดส่งของเนี่ยประมาณวันพฤหัส นะคะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ไปรษณีย์ไม่ปิดก็พรุ่งนี้จัดส่งค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ